ได้ไหมอ่ะแม่จุกละ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะลอง แก้ไขในส่วนของไฟถ้าแตกนะครับ เราก็สามารถติดฟิล์มเพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเข้าได้ครับ เนื่องจากว่ารถของเจ้าตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไปถอยชนอะไรหรือไปโดนอะไรมาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งดวงก็จะต้องเสียเงินมากพอสมควร เราจึงใช้ฟิล์มนะครับ ฟิล์มเหมือนเป็นฟิล์มใสแบบนี้ครับ เราซื้อใน Shopee หรือใน Lazada หรือใน eBay ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกซื้อ ผมก็ลองกดซื้อดูเป็นฟิล์มที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นฟิล์ม wrap นะครับ ก็ คุณภาพก็พอใช้ได้นะครับ ซื้อมาไม่ถึง100 บาทนะครับ เขาก็จะแพ็คส่งมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในมันก็จะยับพอสมควร แต่เนื่องจากว่าฟิล์มนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ เราก็ทำใจเนื่องจากราคาไม่แพงนะครับ มันเหมือนกับว่ามีการพับมา ทีนี้ เราก็คลี่ออกมา คราวนี้เราก็ไปวัด ไฟท้ายของเรานะครับ เนื่องจากว่าผมก็ใช้กระดาษ A4 เนี่ยแหละครับ ไปวัดไฟท้าย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวัดกันครับ ครับ นี่ก็เป็นไฟท้ายนะครับ ที่แตกครับ ถ้ามองดีๆนะครับ มันเหมือนกับแตกหรือเป็นรอยขีดไม่แน่ใจ นะครับ แต่เราก็ไม่ไว้ใจว่าน้ำจะเข้าหรือไม่นะครับ ผมก็เลยจัดการกับไฟท้ายอันนี้ นี่ก็เป็นรถตู้ของเจ้าตัวเล็กนะครับ Vito 115 CDI เราก็เลย ลองหาวิธีในการทำ ผมก็เอากระดาษเนี่ยครับมาวัด พอดีมันตรงกับ A4 พอดีครับ แล้วเราก็ ดูขอบ พอเราดูขอบ เราก็เอามือกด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 ตามมุมเนี่ยครับ แล้วเราก็เอาปากกาขีด เราก็จะได้ มิติของไฟครับ นี่คือไฟท้ายนะครับ พอเราได้มิติของไฟเราก็ไปตัด ตัวสติกเกอร์ครับ ครับ เราก็ตัดสติกเกอร์ตามแนวครับ ตามรอยแบบนี้นะครับ เราก็กางสติกเกอร์มานะครับ แล้วเราก็ตัดตามแนวไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้ปากกาเมจิกครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ เราก็ตัด เราก็จะได้เป็นสติกเกอร์เพื่อที่จะไปติดนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาม้วนๆมาก็จะตัดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ตัดตามกรอบที่เราได้ไปวัดมาจากไฟท้ายครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้ง วิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือมีการ์ดเดียว <laughs> ที่จะช่วยให้การติดตั้งนั้นเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นการ์ดของโรงแรมเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราก็จะต้องใช้น้ำยาเหมือนน้ำยาสระผมนะครับ เพื่อที่จะจุ่มน้ำ พรมลงไปในสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ หลอดไฟที่เราจะติดตั้งครับเพื่อที่จะได้รีดให้ สติกเกอร์นั้นเนี่ยเรียบกับหลอดไฟที่เราจะทำการเคลือบด้วยฟิล์มอันนี้ครับเราก็จะใช้ตัวการ์ดเนี่ยแหละครับค่อยๆกรีดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันครับ ครับเนื่องจากเราตัดมาพอดีกับตัวหลอดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลอกออกครับแล้วเราก็ใช้ ตัว น้ำยาสระผมก็ได้นะครับหรือน้ำยาอะไรก็ได้ที่มีฟองครับลูบไปที่ตัวหลอดโคม ของหลอดไฟครับที่เราจะติดตั้งครับ เราก็ทำการลูบไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ลอกตัวสติกเกอร์ ตัวนี้ นะครับปิดเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รีดเวลาการรีดครับสิ่งที่จะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือปลั๊กไฟกับ อันนี้ครับ ไดร์เป่าผมครับเดี๋ยวเราก็ใช้ไดร์เป่าผมค่อยๆ เป่าไปที่สติกเกอร์เรื่อยๆครับก็จะทำให้สติกเกอร์เข้ารูปครับ ครับตอนนี้เราก็เอาน้ำลูบไปที่สติกเกอร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองติดครับ เราก็ติดเข้าไปครับแล้วเราก็ใช้การ์ดนะครับลูดไปให้เรียบครับ ครับแล้วก็วางตามขอบนะครับเราก็ค่อยๆกดเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ ตัวฟิล์มนะครับมันฟิตตามขอบของ โคม ไฟที่เราต้องการที่จะเคลือบครับ พอดีผมทำตอนกลางคืน มองไม่ค่อยเห็นต้องขออภัยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการกรีดครับ กรีดไปเรื่อยๆนะครับ กรีดไปเรื่อยๆเลย นะครับ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศของ น้ำยาที่เราใช้ผมใช้เป็นน้ำยาสระผมครับ คราวนี้เราก็ใช้ตัวไดเนี่ยครับ เป่าเพื่อที่จะไล่ให้ฟิล์มมันฟิตกับตัว หลอดไฟหรือโคมไฟที่เราต้องการที่จะติดตั้งครับ เราสามารถดึงฟิล์มได้นะครับ เอามือดึงได้เลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆรีดไปครับ ครับเรามาดูผลลัพธ์ครับ ไฟดูเป็นรุ่นใหม่ไปเลยครับ เป็นอะไรเลยเขาเรียกอะไรสโมกกี้ เหมือนกับแบบว่าลมดำครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยถ่ายไฟท้ายไว้จะเป็นสีขาวๆครับ แล้วก็บางรอยที่เป็นรอยแตกครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างซ้าย ที่เป็นรอยแตก หรือรอยขีดสักอย่างเนี่ยนะครับ เราก็มองแทบไม่เห็นแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ หลายท่านก็เชื่อว่าผมว่าก็เคยมีประสบการณ์ในการทำพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็เลยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการติดเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครที่ไม่เคยทำแล้วก็อยากที่จะลองทำเอง ราคาไม่ถึง 100 บาทก็สามารถ ซ่อมแซมดวงไฟที่มีรอยแตกได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าครับ แล้วก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ในส่วนของหลอดไฟด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ